สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะ ก็คือวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ Life in the U K ค่ะ ก็ตอนแรกก็กังวลมากกลัวไม่ผ่าน แต่ผลออกมาผ่านค่ะ ครั้งแรก ก็คือได้เทคนิคดีจากครูเจนนะคะ เอมี่ก็อ่านหนังสือภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะคะ แต่ใช้เทคนิคความจำจากครูเจนนะคะแล้วก็ทำบททดสอบก็คือทำไปเรื่อยๆค่ะทำทุกวันนะคะ ทำจนกว่าตัวเองมั่นใจค่ะ ถึงจะ book สอบ เอมี่มั่นใจ เอมี่ถึง book สอบค่ะ สอบผ่านค่ะ ครั้งแรก วันนี้ดีใจมากค่ะ เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ ต้องขอบ Kru Jane มากๆเลยนะคะ ที่เป็นแรงผลักดันให้เอมี่และได้เทคนิคดีๆ ในการจำนะคะ ขอบคุณ Kru Jane มากๆนะคะ ขอให้ Kru Jane เจริญเจริญจ้า ขอบคุณมากจ้ะ